Another dimension. So she's an artist that often uses architecture. So this is the outcome of this, this project, which is titled Help Open.
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาทาง Arterium ได้มีโอกาสเข้าชมงาน Art Toronto ซึ่งจัดขึ้นแค่ปีละครั้งเท่านั้นในเมืองโตรอนโต ซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศแคนาดา ปีนี้งานจัดขึ้นที่ Metro Convention Center ซึ่งเป็นศูนย์แสดงนิทรรศการของเมือง คล้ายๆกับ Impact Arena ซึ่งสถานที่นี้อยู่ติดกับ ซี เอ็น Tower ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองโตรอนโต เป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่สามารถจุคนได้หลายหมื่นคน ผู้เข้าชมงานที่จะมาจากต่างประเทศก็สามารถพักในดาวน์ทาวน์ได้เลย เพราะว่า Convention Center เนี่ยอยู่ที่ติด ซี เอ็น Tower เลย แล้วก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินชมเมืองได้นะคะ งานนี้นะคะเป็นงานแสดงศิลปะของประเทศแคนาดา ศิลปินส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวแคนาดา แล้วก็ผู้จัดแสดงเนี่ยก็คือแกลเลอรี่ที่มีมากกว่า เก้าสิบ แห่งด้วยกันนะคะ จากทั่วประเทศแคนาดารวมทั้งอเมริกาแล้วก็จากต่างประเทศเช่นเดียวกัน จะแบ่งเป็นบูธบูธแล้วก็แต่ละบูธเนี่ยก็จะมีตัวแทนจากแกลเลอรี่คอยแนะนำหรือว่าคอยตอบคำถามให้กับผู้ที่เข้าชมงานนะคะ ธีมงานของปีนี้คือความเปราะบางหรือว่า vulnerability จุดเด่นของงานนะคะ จะมีการแยกผู้เข้าชมแบบ วี ไอ พี ออกจากบุคคลทั่วไป วี ไอ พี ก็คือคนที่ทางงานเนี่ยได้ออกบัตรเชิญล่วงหน้า เช่น Press หรือคนที่อยู่ในวงการศิลปะ คนกลุ่มนี้จะสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้า แต่ว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยจะสามารถซื้อบัตรเข้าชมงานได้หลังเวลาเที่ยงเป็นต้นไปไปจนถึง สองทุ่ม งานมีทั้งหมด สี่ วัน ก็สามารถซื้อบัตรได้นะคะ แบบรายวันหรือว่าราย สี่ วัน แต่ถ้าซื้อบัตรแบบเข้าออกได้หลายรอบเนี่ยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ถ้าเข้าเข้าครั้งเดียว เข้าครั้งเดียวแล้วจบ สามสิบห้า ดอลลาร์ แต่ถ้าเข้าออกได้ภายใน หนึ่ง วันเนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ งานเนี่ยจะมีทั้งจิตร จิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ ศิลปะการจัดวาง ภาพถ่าย งานนวัตกรรม งานควิลท์ หรือว่าการปักผ้า ผู้เข้าชมสามารถชมงานด้วยตัวเองหรือว่าเดินตาม curator ซึ่งจะทำหน้าที่อธิบายความสำคัญของงานศิลปะ ความคิดแนวคิดภายใต้การออกแบบงานนะคะ และหากว่าไม่สามารถดูจบได้ทั้งวันเนี่ย เขาก็เอางานทุกชิ้นเลยนะคะ ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยจะสามารถดูได้แค่ สิบห้า วันเท่านั้น ซึ่งมันอยู่ที่ artsy dot net เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้ลิงก์นะคะ บางผลงานเนี่ยได้ถูกขายไปแล้วนะคะ ก็จะไม่มีราคาติดเอาไว้ แต่ถ้าพร้อมที่จะขายเนี่ย มันจะข้างๆจะมีชื่อของศิลปินและราคาติดอยู่นะคะ ภาพที่แพงที่สุดที่เห็นนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งแสน Canadian ยู เอส ดอลลาร์ ไม่ใช่ Canadian ดอลลาร์ หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ นะคะ ราคาต่ำสุดก็อยู่ที่หลักร้อย แต่เป็นภาพที่เล็กมาก เล็กประมาณโฟโต้ทั่วไป เอ่อ ที่เห็นนี่ก็คือเป็นงานภาพผสมนะคะ มีการเอาถุงมือมาทำถุงมือยางแบบของการแพทย์เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นงานแบบศิลปะทางที่เกี่ยวกับเครื่อง เครื่องเรือนก็มีนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ไม่ใช่แคนวาสธรรมดา แต่เป็นไม้ที่ถูกทำขึ้นพิเศษ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายแบบศิลปะนะคะ คนเข้าชมงานมีหลายพันคนมาก ซึ่งรวมไปทั้งนิสิตนักศึกษา ผู้สนใจจากแกลเลอรี่ คนในวงการศิลปะ อันนี้เป็นงานผ้านะคะ แล้วก็ทางแคนาดาเนี่ยจะเป็นศิลปะเกี่ยวกับชนเผ่า ชนเผ่าเสียส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็จะมีคน คนที่เป็นชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ อันนี้เป็นช็อกโกแลตที่ทำเป็นงานศิลปะ อันนี้เป็นเตาอบค่ะ เตาอบแบบทองเหลือง ภาพนี่มีหลายเป็นพันๆงานเลยนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ดูหมดครบทุกชิ้น ก็ถ่ายมาเฉพาะสำคัญสำคัญ อันนี้เป็นงานหนังนะคะ หนังที่เอามาทำให้เป็นงานศิลปะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่กระดาษนะคะ แต่เป็นเรซิน อันนี้เป็นขนของสักอย่างหนึ่งแล้วเอามาย้อมสีนะคะ อันนี้เป็นงานเรซินเหมือนกันนะคะ ที่เห็นนี่เป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่แน่ใจ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะ ราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้เป็นงานไม้นะคะ อันนี้เป็นงานพรม อันนี้เป็นภาพวาดนะคะ ก็ยังไงก็ไปติดตามชมภาพถ่ายได้นะคะ